ท่านครับ อ่ะเดี๋ยวว่าตามผมนะ หนึ่ง ข้าพเจ้าจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์ในเวลาทำงาน
ข้าพเจ้าจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์ในเวลาทำงาน
สองข้าพเจ้าจะไม่เกี่ยวข้องกับสารเสพติด
ข้าพเจ้าจะไม่เกี่ยวข้องกับสารเสพติด
สามข้าพเจ้าจะไม่เล่นการพนัน
ข้าพเจ้าจะไม่เล่นการพนัน
สี่ข้าพเจ้าจะขับขี่ปลอดภัยและไม่ประมาท
ข้าพเจ้าจะขับขี่ปลอดภัยและไม่ประมาท
ห้าข้าพเจ้าจะมีจิตบริการด้วยรอยยิ้ม
ข้าพเจ้าจะมีจิตบริการด้วยรอยยิ้ม
หกข้าพเจ้าจะทนุถนอมรถ
ข้าพเจ้าจะทนุถนอมรถ
เจ็ดข้าพเจ้าจะซื่อสัตย์และไม่ทุจริต
ข้าพเจ้าจะซื่อสัตย์และไม่ทุจริต
แปดข้าพเจ้าจะยึดประโยชน์ของบริษัท
ข้าพเจ้าจะยึดประโยชน์ของบริษัท
มากกว่าประโยชน์ส่วนตน
มากกว่าประโยชน์ส่วนตน
เก้าข้าพเจ้าจะไม่เป็นผู้นำประท้วง
ข้าพเจ้าจะไม่เป็นผู้นำประท้วง
สร้างความแตกแยก
สร้างความแตกแยก
ขาดความสามัคคี
ขาดความสามัคคี
สิบ ข้าพเจ้าจะมีพรหมวิหารสี่
ข้าพเจ้าจะมีพรหมวิหารสี่
คือมีน้ำใจ
คือมีน้ำใจ
เสียสละเพื่อผู้อื่นเสมอ
เสียสละเพื่อผู้อื่นเสมอ
เอ้ย
เอ๊ะ
ครับ